สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ ThodRaHat ความสำเร็จครับ รายการที่จะทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในการดำเนินธุรกิจกิฟฟารีน จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ และผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีน รายการในวันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามชมตัวอย่างกันครับ
หมอเชื่อว่าคนเราเนี่ยถ้าได้ทำอะไรที่ตัวเองเป็นเจ้าของเนี่ยและได้เป็นเจ้าของในสิ่งที่ตัวเองทำจริงๆเนี่ย เขาจะภูมิใจเขาจะทำเต็มที่เขาจะทำสุดหัวใจเพราะรู้ว่าสิ่งที่สร้างเนี่ยมันจะเป็นของครอบครัวและเมื่อเขามีคนที่เขารักมีลูกมีทายาทมันจะส่งมอบได้นะคะ
เป็นเรื่องบังเอิญนะครับที่ทั้งสองท่านที่เลือกมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทายาทของ Diamond Grand Paradise กันทั้งสองท่านเลยนะครับพี่พีรเชษฐ์นะครับก็เป็น Diamond Grand Paradise นะครับแล้วก็น้องบอลเองก็ได้มีโอกาสมารับช่วงไม่ถึงกับเรียกว่ารับช่วงซะทีเดียวเพราะถือว่าร่วมกันสร้างธุรกิจนี้มาพร้อมๆกันกับคุณพ่อด้วยในขณะที่ยังคงเรียนหนังสืออยู่
ก็คือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่อ่านหนังสือสมัครงานเยอะมากคือพยายามที่จะแสวงหาอาชีพอะไรที่จะมาช่วย เขาเรียกว่าทำให้ฐานะทางครอบครัวของเราตอนนั้นที่ค่อนข้างมีปัญหาเนี่ยอาจจะให้มันมีทางออกอะไรสักนิดหน่อยก็ยังดี
ก็คือเมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้ว มีรถก็ที่บ้านก็มีรถเก่าๆคันหนึ่งบ้านหลังเก่าๆเสื้อเก่าๆสักพักหนึ่งก็เริ่มมารู้จักธุรกิจกิฟฟารีนพ่อทำธุรกิจกิฟฟารีน ชีวิตแก๊ปก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ มีรถมีบ้านแล้วก็คุณภาพชีวิต ดีขึ้นนะครับได้ไปเที่ยวต่างประเทศแก๊ปก็เลยมองว่าเฮ้ยกิฟฟารีนที่ได้มาทุกอย่างเนี่ยก็เพราะธุรกิจกิฟฟารีน แก๊ปก็เลยอยากจะ สานต่อตรงนี้ครับ
วันนี้ตัวอย่างรายการสนุกแน่นอนครับ เพราะเป็นเรื่องราวของสองทายาทนักธุรกิจกิฟฟารีนที่วันนี้มาสืบสานสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ได้สร้างไว้ ดังนั้นพักกันสักครู่ครับ แล้วมาติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ